จำคำยังไงกินลาบปลาเพีย
โอ้ยพ่อใหญ่
ปลา
เบ็ดธรรมชาติ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม วันนี้ก็เฮาก็ไปหาอยู่หากินมาได้แล้วครับไปกับหลานไปใส่เบ็ดแต่วันนี่วันนี้วันนี้ลูก
เอ็มเอ็มครับ
เอี่ยมนี่นี่
อ่า ไปใส่เบ็ดเนาะพ่อใหญ่
พูดไปใส่เบ็ด
ได้ปลาดุกจ้ะ
ตัวหนึ่งลาบ
ตัวหนึ่งลาบ
ตัวหนึ่งต้มสองตัวหนึ่งต้มสมให้
สองสองตัวหนึ่งต้มจ้ะ
หลานกินเลยนี่กินน้ำกันมันครับบัดนี้มาเบิ่งเนื้อบานนี่ เหี้ย โอ้ปลาก็ถือว่าตัวใหญ่ดีอยู่
อันนี้ที่ที่ต้มสมพ่อใหญ่
อันนี้ต้มนี่
อ๋อ
เอาเอาถ้วยมาไหมลูก เอา เนี่ย ไปหาน้ำกัน
ลูกเข้าไปลูกเข้าไป
ไปกินน้ำกันเด้ครับลูกหลานเฮา
ปลาดุกก็มีแต่ตัวงามๆเนาะ มันบ่พ่อใหญ่มันมันบ่ปลาหยัง
นี่ละเขาเอิ้นว่าปลามันแซ่บนานี่
โอ้
มันหลายก็บ่แซ่บดิ
ไปวิ่งหัว
อันนั้นปลาเอ็ม
อันนี้ปลาเข็ง
ปลาเข็งสองตัว
เอาใส่เลยเขาไม่ต้องกลัวเจ็ด
อะ
ใส่เลย
ใส่ได้บ่
ใส่เลยติขาไปล่ะขาไป
ใส่เลย ขาแล้ว
อืม
เนี่ยเดี๋ยวน้ำฮ้อนบัดนี้จังเขาจังเอาไปใส่เด้อครับบัดนี้ตัวนี้เขาสิลาบบัดนี้
อันนั้นลาบเนาะพ่อใหญ่
ลาบกินกับผักใส่คุยเขาไม่ไงเอ็มตาตีพลือพุ่นน่ะ
อ่ะ <laughs>
หลานน้อยไป
ผักใส่
ขาดน้ำกันอยู่มัดมือรถกดไป
กำลังเดือดเดือดอยู่พ่อใหญ่
อืมอืม ถ้ามันเดือดแล้วก็ใส่ตัวเอาเอาเอ็มมาใส่ลูก
เดือดอยู่
เอาปิดฝาไว้
เอ๊ะ
เอามาใส่
อ่ะ
เอาใส่เลยลูกใส่เลย เออส่วนสิเปียเนาะพูดน่ะเอา
โอ้
เออ
โอ้
เฮ็ดหยังอยู่เนาะมาเนี่ย
<laughs> คือว่าขาแล้วคือดินได้อยู่อ่ะ ถ้ามาอยู่มากินเด้อน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยวันนี้เฮาต้มส้มกับอัน
กับลาบ
กับลาบเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ปลาดุก ปลาดุกเกาสิลาบนี่แซ่บบักคักนี่
แม่นเด้อ
เอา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 ไปก่อน
โอ้เป็นตาแซ่บพี่น้องจ้าเดี๋ยว ขอเฮ็ดอิหยังซอยไปเฮ็ดปลอมกันเด้อจ้า โอ้ยพ่อใหญ่คือเสียงหม้อฟดบุบๆแท้ โอ
แม
อื้
พ่อน่ะ
ด
่บ่า
โอ้เอ็มเงินแต่แซ่บคักแท้เอ็ม
เสียมอยู่บางกันนะ
ชิมครับ
มันก็ฮ้อนเลยเขาสิชิมไหนไหน
เบาก่อน
เป่าเด้อเป่าเด้อ
ลวกปากเลย
เนี่ย รุ่นรุ่นเอ็มรุ่น <laughs> เอ็มรุ่น
ไป
โอ้เป็นไงพ่อใหญ่
มันคือเป็นจังซี่
มันฮ้อน
มันจาง
จอยเลย
<laughs> มันจ่อยลุย
ท่านได้ใส่หยังจักแนวอยู่หั่นติเอ็ม
แกน
ท่านได้ใส่หยังกูติ
บ่
โอ้ยสมองมันจางเด้อน้อง
ท่านได้ปรุงอยู่
ไอเอ็มฟองแล้วเดี๋ยว
เออ
เดมซีมก่อนมันจอยเลยแล้ว
โอ้ย
เออ
มาเอาแนวมาใส่เฮาบ่นี่
ไปมัน
เสาเห็ดมันจุยลุย
อืม
จอยเลยบ่มัน ผงนัวไปเยอะๆ
เออ
ปรุงลงมา
ใส่เยอะๆใส่หลายแซ่บหลายบ่เอ็ม
เปิดฝาไปเอ็ม
ฮ้อนปะล่ะฮ้อนนี่
บ่
ใส่เครื่องกวนเนาะ ใส่เข้าไป
ลวกตับเลย
ว้าว
<laughs>
ใส่เครื่องขวด
ใส่อันนี้อันหลายๆ
อ๋อ อ๋อน้ำปลาจะซื้อมือหมดขวดหนึ่ง
โอ้อันอันอันนั้นผงนัวตัวนั้น
ใส่ ผงนัวอันใส่หลายๆ
โอ้ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลาย
พอไปเอ็มพอไป
พ่อ
พอไหนก็ว่าเสียหลายสินะ
พ่อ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 
เอา
เอาโอ
โอ้โอ้พ่อพ่อ
้
ผมสีล้วน
เดี๋ยวพาไปตู้มามาเนี่ย
ดู
เออนั่นล่ะอยู่ในถ้วยนั่นล่ะเอามาเลย
เอ็ม
ไป
เอ้ย
โชกลงไป
ใส่ลงไป อุ้ยมาเป็นตาแซ่บแท้นี่พ่อใหญ่เอ้ย บ่แซ่บก็อยู่บ่ได้แล้วเครื่องปรุงหลายหลายแนวปานนี้
อย่างอุ่นธรรมศาสตร์
ซิมไหมบัดเนี่ย
ลองอ่านลองซิมึง
อืม
โอ้บัดนี้คือซิมหลายแท้พ่อใหญ่
คือมาซิมไรแค่ปะนี่
ซิมหลายตัวซิมหน่อยบ่จักเสียบจักนัวเนาะเฮาเอ็มสด
เยี่ยม เดี๋ยว
โอ้เอ็มสดบ่ได้เด้อ
อันเอาก่อนเลย กวด อู้
โอ้เสียบบัดนี้แม่
โอ้ บาดนี้แซ่บคักตัน
นัวปะ
<laughs> นัว
อุ้ยเสียงสดให้พี่น้อง
เบ้ยคักเลยบัดนี้ <laughs>
แซ่บแซ่บปะนี่
ค้างไว้จักหน่อยก่อนเนาะพ่อใหญ่มันทันได้เปื่อยไป
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วพอแล้ว
เปื่อยแล้วเดะเนาะ
อืม
พอแล้ววันนี้ซิมวันนี้
อืม
อืม
อันบ่เอิญมาซิมหรอกกินรส
กินเลยดิบัดนี้
บัดนี้ก็สิลาบติบัดปรุงลาบติพ่อใหญ่
ปรุงลาบ
เอ็มมาซิมเอ็ม
ฮะ ซิมหยัง
มาซิมมาซิมแซ่บครับ แซ่บหลายเกี๊ยวก็บ่มีว่ะ
ให้เอ็มมีอยู่มีอยู่
เกี๊ยวกันนี้เกี๊ยวน้อยนี่คักเลยที่นี่
เออเดี๋ยวมีอยู่
แซ่บคักเลย
ให้เอ็มซิมันก่อน เป่าเด้อ
<laughs>
เป็นไดเอ็ม
แซ่บครับ
โอ้ยยกโปเลย
อร่อยเฉย
เขาเอิ้นว่าแซ่บแล้ว
แซ่บแล้ว
มัน
อร่อยเลย
มันเอาขอน้ำนี่จักหน่อยดิบ่
เอาเลย ไม่แพง
เอาน้ำไปใส่อันนั้นบอกยังไง
แม่นตัวนั้นเดี๋ยวสิขัวแห้งเด้
เจ้ โอ
แม่น้ ก็คือตัวเฮาเฮ็ดอยู่หั่นเฮาคั่วให้สุกให้แห้ง
แซ่บอ่ะ
อืมอยากกินข้าวเลยเนาะเอ็มเนาะ
นัวเลย
เอ็มบ่เคยกินข้าวสวยจั่งซี้เด้เด็กน้อย
นี่แหละพอปอมกันหามาได้พอปอมบ่ได้แพงไว้ดิเฮ็ดให้กินอย่างเดียวเลยดิ
จ้ะ
อัน
บ่เฮาเฮาสิเฮ็ดน้ำน้ำให้หมดเด้คันบ่หมดเฮาต้องเหลือหน่อย
อันกำลังสิแซ่บ
อืม
ๆแต่ว่าส่วนมากเธอไปเบิดนั่นล่ะเพราะว่าน้ำเฮาใส่นิดเดียวนึง ตัวนี้อาจสิบ่ได้ใส่ดอก
แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บเลยแม่นบ่เอ็ม
เอาคุย
สุก
คำ
สุกคักเด้นี่
สุกแล้ว
ให้มันสุกๆแหล้วเนาะพ่อใหญ่
เฮ้ย
เพิ่นบ่ให้กินสุกๆดิบๆเนาะ
คัน คันเฮ็ดสุกก็ต้องสุกไปเลย
เออ
คันดิบก็ดิบไปเลย
แม่น
อ่าอันดิบสิกับตึกกินบ่
โรคภัยหลายเนาะซุมื้อนี้เนาะ
เออ วันนี้ให้เอ็มเป็นคนปรุงเด้อบัด
ปรุงยัง
ปรุงลาบนี่นะเนาะ
อ่า
เออ
แซ่บหลายเด้อบัดสุกกูเด้อบัด สุกคักคักเด้อบัด
ให้สุกคักๆก่อนพ่อใหญ่
มันคักแล้ว
เราจั่งกินกินบ่คิดเนาะเอ็มเนาะ
มันคักแล้วดิ
กินอย่างสำบายใจเลย
จัง จังคุยเอาคุยเอา
เออจั่งอยู่ทางคุยเอ็มบ่า
อันนี้เอ็มเป็นผู้ฟักเด้นี่ เอ็มเป็นผู้ฟักกันลาบเด้นี่พูดอ่ะ
แดกกินบ่ได้ยำ
ไปหาผ้าขาดมาจับทำแม่ว่าแต่นั้น หูไปหูมาในจกหัวเลยที่ห้อนบาดเลย
อืม
ผักหอมใช่นี้ เปิดให้ร้าน
อันนี้หั่นหั่นหอมเนาะพ่อใหญ่
อันนี้คือหอมเด้อครับอันนี้ป้า ลาบอันนี้คือลาบแข็งนะเถอะ อันนี้คือคือหอมแบ่งเด้อครับเด้อ
เฮ็ดน้อยๆเข้มๆ
โอ้ย
แซ่บๆเนาะเอ็มเนาะ
โอ้ยจะสบายเข้มในสวนเขาเยี่ยมเนาะ
ต้องนัว
ใส่เกียร์จักกิโลหนึ่งก็พอแล้วเนาะ
แมน
แม่นไม่ได้นี่ก็ได้
ตกตามตามหาเลย
อืม วันนี้เขาใส่อัน ผัก
สี่
ผักหยังก็สีตัวนั้นเนาะสีอะไรคือใบใหญ่แต่
สีหอม สีหอมจ้ะ
หอมกับหอมแหน่พูดนี่ก็ได้ อืมสีหอมเด้อครับเด้อ บัดนี้ก็คือ
มะนาวยั่วๆจ้า
มะนาว พวงมะนาวตัวไหนแม่
อืม
นาวน้ำหลายคักเนาะพ่อใหญ่เนาะ
มะนาวมีเม็ด
โอ้ เอาหลายไปทั้งไหนดิ
อืม จ้ะ
ทำนี่ก่อน
สวกเลย
อันนี้ของไอเอ็มเด้อเสียเอ็มมันคนปรุงเด้อ
พ่อใหญ่ปอมเฮ็ดให้ไอ้เอ็มเป็นคน
มือ เออไอเอ็มมันคนปรุงเด้อบาทเนี่ย
นั่นก็ได้เป็นผู้คนเนาะ พ่อใหญ่ปรุงให้ไอ้เอ็มเป็นคนคนก็ได้
จะคนหักเลยเด้อ
เป็นผู้คน
มันสิเสียปวด
เออมันสิแซ่บโพด เอาใส่เลยครับบาทเลย
ใส่เลย
แค่แค่ออกมามาเลย
ใส่แล้วหมดเลย
เนี่ย ข้าวคั่วทีนี้เขาใส่ข้าวคั่วไปก่อนนะครับเด้อ ใส่หลายกับบ่ดีใส่หน่อยกับบ่ดี
พอดีแล้วพ่อใหญ่พอ
ก็ว่าให้ใส่พอดี
อ่า
ต่อไปใส่มะนาว
บัดนี้ใส่ หอมเข้าไปครับบัดนี้
เดี๋ยวบ่ทันได้ใส่พริกอยู่
เออ ใส่หอมเข้าไปปุ๊บ
อืมหอมค่ะ
อ่า
โอ้หอมแล้วเนาะเอ็มเนาะ
สม
บัดนี้ใส่บักนาวเข้าไป
ใส่แต่ข้าวคั่วกับหอมก็แซ่บแล้ว
ใส่บักนาวครับพี่น้อง
ใส่เข้าไป
ยกขึ้นสูงๆเอ็ม
เอ้
จวด
ย
จวดลงโอ้ยเป็นตาแซ่บคักเอ็มเอ้ย
อิหยังนี่ฮะ
ปลาแดก
ผู้ปลาแดกวะเนาะ
<laughs> น้ำปลาร้า
ปลาแดกปลาแดก อ๋อ
อืม
อีสานแท้
อีสานแท้เนาะเอ็ม
อันนี้มันหยังนี่
ผงนัว
ไอ้ตัวแสบ เสเสทำไหน
ใส่
หลาย
ใส่หลายนัวหลาย
ใส่หลายนัวหลายมั้เอาเอา
โอ้พอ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 
พอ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 
โอ้ฮะ
เฮ้ย ผมสีล้น
กันว่าใส่หลายแสบหลายเนาะ
อืมก่อนอุ้ย
เดี๋ยวจะเฝ้า
จะพาคน ใส่น้ำปลาพ่อพ่อพ่อ
เอ้ยจักพอไปต้นไหมไอ้นี่แม่
น้ำปลาแดกลงหลายแล้วเนาะเอ็ม
ใส่พริกได้ไหล
อืม
โอ้เอ็มกินเผ็ดได้อยู่ติ
ใส่ พอ มันจะเอาอะไรครับ
เนี่ย ตัวกันตัวนี้คนนี่
เผ็ดเผ็ดเด้พริกสีนี่
เอา
อ้าวบัดนี้เอ็มคน อืมมื้อนี้ได้กุกตัวน้อยจ้ะ พ่อใหญ่ปอมสอนวิชาให้
เพื่อลูกหลานเนี่ยได้กินแต่ว่านี่ซิมบาทเลย
อาซิม
คือไม่นานเม็ด
ท่านเดี๋ยวเข้ากันอยู่
คนอีก เจ้าขวหมอแล้วเด้อว่าคนคนน่ะ
พ่อใหญ่น้ำมาใส่ได้ไหมอืมเอาน้ำน้ำต้มใส่ เดี๋ยวร้านมาตาบ้าน
น้ำน้ำใส่ได้ไหม
คือว่าสิกินแขนแขนสนะ
นี่แหละ
พ่อ
ใส่อีกไง
โอ้ เขาเด้อ
ไอซิม
เอิ้นไปยินมากินข้าวนำกันไปนี่ซ้ำเลยไปซ้ำเลย
ซิม
ว้ายเขาอันนั้นยก เขาเฮียนตัวเขา
เทั้งลาบทั้งต้มนี่บ่ลูกเต็มหม้ออยู่เปีย
เอาพ่อใหญ่ซีมาไง
เขาว่านั่นหนึ่งยังกินกันเลย
อืม มาเด้อครับเด้อบาด จิ้มจะบาดกันนะ จิ้มคำนวณเลยบ่จักเสียบหรอก
เอิ้นแต่แม่เอิ้นเขาเขาจะได้เงี้ย
หอม
มันพอดีแล้ว มันบ่ได้ใส่หยังอีกหรอก
อืม
เป็นไงพ่อใหญ่
อร่อย
มันสามารถแสบหลายแล้วแสบหลายเกินไปแล้วเนี่ย
อร่อยอ่ะ เอาเอ็มเอ็ม แต่จะไม่กินข้าวกินน้ำน้ำกันเด้อบ้านพี่น้อง
โอ้
เป็นไง
น้องเอ้ยบัดนี้ก็แล้วนี่ครับมากินข้าวกินน้ำกันเด้อครับบัดนี้มึงหลานอยากนำก้อนหมูได้บาด
เป็นไงเอ็ม เพิ่นบ่เคยกินข้าวสวย แซ่บบ่เอ็ม
แซ่บด้วยครับ
ตัวสิแล้วเนาะ
เป็น จำจำเอ็มกิน
จะไปจำเด้อพอราบให้คุย
คุย
เพีย
คุย
ขาเฮา บักแดงงามเลยเพียกินกับลาบปลาดุก กินจะค้ำกันลาบปลาดุกนี่มั้ย
เอาเอ็ม ซิมเบิ่ง อืม
เพีย
อืมแซ่บครับพี่น้อง
กินเผ็ดได้บ่เอ็ม
ได้
จำเข้าไปห้อง
โอ้ยเก่งเก่งเก่งยายล่ะกินเผ็ดบ่ได้เด้
จำคำยังไงกินลาบปลาเพีย
โอ้ยพ่อใหญ่
มันเขา บานบักวือเลย ลาบปลาดุกเนาะ ปลาดุกของบ่ได้เลี้ยงได้ไปซื้อก็บ่ได้ไปซื้อเขาไปใส่เบ็ดเอาจังได
มันเซอร์วิสธรรมศาสตร์
เบ็ดธรรมชาติเหงื่อแมงเม่าเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ครับ
พอดีอั่นแมงเม่าออกเมื่อคืนนี่จ้ะ ว่าแม่นปลาดุกไข่บ่แม่น แม่นมันกินแมงเม่า
เพียค่าดึกนะครับ
เออ
บุ้ย
เสียงหยำแม่เนาะเอ็มเนาะโอ้น้ำลายแตกนำเลย
เป็นแต่เสียบอะ
สดน้ำแกงนะพ่อใหญ่เป็นตาแซ่บแท้
หันลาบปลาดุกกันเขาเจ้าเลี้ยงมาเนี่ยมันจะมันจะบ่นัวปานนี้ดิ
จัดเองเลย
อืม
โอ้มื้อนี้พ่อใหญ่ปอมมีหมู่มากินข้าวนำจ้า
โอ้หลับดูกันบ่อยมักแซ่บ อืม ผู้คนมักต้มนี่ค่ะแต่ว่าผมว่าต้มมันบ่แซ่บปานใดว่ะ
ข่าน้อยเอามาปลูกหลายอยู่ก็บ่ติดเนาะพ่อใหญ่ติดยากยากปลูกข่าก็ได้ตะไคร้ก็กำลังขึ้น
เบี้ยกันมักขมอ่ะ หูทัก
เคี่ย เคี่ยมาละอีนกครับ
เออ
นี่เขาเอิ้นมามาละกินเนาะ
มันเป็นเคี่ย
บ้า กินกับลาบปลาบากัน
บิ
บ่ได้ปลูกนี่ก็ได้เกิดเกิดกันธรรมชาติดิ
จำเป๊ะ อยู่นำข้างคิงหัวเต็ม
อืม
ปีกายนี่นำหมู่นี้เกิดเต็มเนาะบัดนี้ปีนี้ได้มาถมที่จ้ะมันก็เลยบ่ค่อยขึ้นหลาย
อืม โอ้
อืมเสียงสดน้ำ
เสียงซดน้ำ
เดี๋ยวพาหลานไปใส่เบ็ด เมื่อคืนนี่ ก็บ่ได้ไปยามจักคน ฮอดยามมื้อเช้าจังได้กินมันก็ มันไผมันมันน่ะเนาะล้างตัวก็หลุด
เสียดายปลาเสียดายปลาข่อตัวนั้นแหล้วบ่แม่นตัวน้อย ตัวบักใหญ่เลย
บ่เฮาก็บ่เสียดายดอกมันหลุดไปแล้วก็แล้วไป
เอามาใส่ออกไป
อืม อ๋อ มาเด้อครับสุผู้ทุกคนนะครับบ่ว่าผู้อยู่ไกลอยู่ไกลแล้วเนี่ย พี่น้องป้องปายเฮา ลูกหลานเฮาสุผู้ทุกคนเลยว่าเพื่อนฝูง มาจัดกลับบ้านกลับซองได้ไปบู้จัดก็ได้ นะเด้อมันทนเลยสุดใจมันสดปลาดุกใหญ่กันบากันน่ะ
<laughs> จ้ะ
มันก็ปวดคือกันนี่ฮะ
เบิ่งตอนปลาดุกกันนะพ่อใหญ่
เชี่ย
จ้ะ
เชี่ย พูดอ่ะ พูดอ่ะปลาดุกใหญ่เห็นหรือไปลูก กินน้ำกันเนาะ
มันเปียบ่ล่ะเอ็ม
เย้
เลย
เปียอยู่เดะเนาะ เพราะว่าเราต้มโดนอยู่ จ้า มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยบัด โอ้ยแซ่บบ่เอ็ม
จัดอยู่ครับ
เป็นจั่งใดพ่อใหญ่บัดนี้เรา
อ้าไม่อิ่มครับอิ่มแน่แล้ว
ปั่นเขาครับไงผมครับ
ไปหาอะไรกันมากิน
ละไล่แมงวันนำแหน่ลูก
หลานพากินของคำใหญ่โพด
อิ่มไว้ <laughs>
ก็บ่เป็นหยังครับก็เฮาก็กินได้แค่อิ่มนั่นล่ะ
ค่ะ
กินหลายคนนี่ก็บ่ได้หรอก
ท้องแตก
แม่นเฮากินได้แค่อิ่ม นี่ก็
ปลาดุกก็ยังบักหลายจ้ะ พากันกินแซ่บบักคักกันบ่แต่ได้กินเนาะคนน้อยคนก็คือว่าล่ะจ้ะน่ากินเหลือหลาย
มื้อนี้ก็ โอ้ปลาดุกใหญ่ ได้มาต้มให้กินเบิดเลยดิ มากินข้าวกิน น้ำอุดมสมบูรณ์แล้วก็ขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อครับเบิ่งผู้เขาเจ้ากดไลค์กดแชร์กดเบิ่งกดตามว่า ขอให้เพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญกันทุกคนทุกคน คืนนี้ไปใส่เบ็ดกับไป ขาดท้ายแล้วไม่ไม่ไปใส่กับหลานนี่ล่ะ
จ้ะ
ค่ำคืนก็บ่ได้ไปยามน้ำแม่ท้องก็บ่ได้ไปน้ำ
<laughs> บ้านอยู่ไกลกันอยู่จ้ะ
ก็เลยไปผู้เดียวนั่นล่ะก็ได้ซ้ำใดก็เอาซ้ำนั่นล่ะฮอดยามมื้อเช้าจังว่าปะเฮาไปเบิ่งเบ็ดใหม่กับเทียนได้ซั่นดอกว่า ไปกันกินอยู่บัดเนี่ย เทิงหลุดเบ็ดก็ทอกันบัด ครับมื้อนี้การใส่เบ็ดใส่หยังก็มีเฮ็ดอยู่กินก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่น้องกันเด้อครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ